นี่ไงพี่ tiew สวยไหม
ที่นี่แล้วก็
แบบนี้กับชุดนี้
อะไรเธอจะเอาไปก่อนได้ไงโป้ไม่ได้ไม่ได้จะบอกว่า
ทำไมอะคะ
พาสโป้สีเงินแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วชุดวันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งเลื่อมนะแล้วก็ทั้งเป็นสีทองกระโปรงก็ทองมีหมวกอีกมีรองเท้ามีอะไรอีกเต็มไปหมดเลย
อือฮะ แล้ว
ไม่ได้ไม่ให้
ไม่ได้คืออะไรอะ
คือมันไม่เข้ากันโป้
สีแดงเหรอเป็นไฟแดงใช่ไหมห้ามออกจากบ้านใช่ปะ
ห้ามตำรวจ
ให้หยุดกะที
<laughs> ยกป้ายห้ามไม่ได้โป้
<laughs> ทำไมอะหนูว่ามันก็อุตส่าห์เลือกชุดแล้วนะว่าเออชุดสีทองเอ้ยกระเป๋าสีเงินเฮ้ย
ไปไหน เฮ้ยไปไหนคุณพระ
เฮ้ย Fashion อะ
ฉันว่าช่วงนี้เธอดูหนังสือน้อยไป
จริงเหรอ
ฉันจะแนะนำให้เธอดู Fashion เยอะๆนะฉันจะแนะนำให้เธอดูเล่มนี้นะคะ
ทำไมอะคะ อ๋อเล่มใหม
เป็น Cheeze Magazine เล่มล่าสุดเลยนะคะเล่มที่105ซึ่งช่วงนี้ถ้าใครสังเกตดีๆ
่
Cheeze Magazine เราจะเริ่มปรับปรุงตั้งแต่เล่มที่แล้วเล่ม104แล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
ที่จะเริ่มดูเป็นโมเดลมากขึ้นดูเป็นสาวมากขึ้นเพราะเราเนี่ยดูแบบเป็นเด็กๆใสๆกันมานานแล้วแอบแอกันมานานแล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อับแอร์
แอบแอเราก็อยากจะโตขึ้นนะคะ
เอาตอนนี้คือเริ่มโตแล้วอื
ใช่นะคะก็เป็นแบบสาวๆอย่างพวกเราเอ้ยกำลัง
ม อ๋อ ก็เป็นแบบเด็กมหาลัย
หลา
คือสมัยก่อนที่เวลาซื้อหนังสือชีก็จะเป็นแบบ
กำลัง ค่ะ
มัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะซื้อพอช่วงมหาลัยก็จะหายไปแต่แสดงว่าตอนนี้ก็ซื้อได้แล้วสิคะเพราะเป็นช่วงวัยนี้เลยอะค่ะ
เหรอคะ จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาออกไปอ่านมุมนู้นเลยค่ะเอาอยากให้ดูเล่มนี้เพราะว่านี่กำลังเข้าเลยเห็นไหมนางแบบสองคนนี่เขาถือกระเป๋าคลัชเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเวลาไปเที่ยวไหนเขาไม่ค่อยสะพายแล้วนะ
อืม อ๋อ เนี่ย ใช
ยิ่งไป่เที่ยวกลางคืนเนี่ยจะชอบเป็นคลัชใบเล็กๆหรือว่า
ใช่เพราะที่ แบบเนี้ย หันไปทีเอ้าหายไปแล้วโดนดึงโดนขโมย
บ้าเหรอแกก็หนีบให้มันแน่นๆสิ
แล้ว หนีบปุ๊บหาย
จะให้เขาไปดึงทำไมคือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้กลางวันเขาก็ใช้กระเป๋าคลัชกันได้แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องไปกลางคืนแล้วยิ่งเล่มนี้นะเห็นไหมเขาแต่งตัวกันเป็นแบบสีดำสีเงินดูเปรี้ยวๆ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ เอ้ย
มันจะเข้ากับกระเป๋าใบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เธอใส่สีทองโนนะจ๊ะจะบอกว่ามันเข้ากับพี่มาก
อืม
เสียใจด้วยจริงดูสิคะเข้ากับชุดเนี่ยไม่ใช่ดูเห็นไหมสีดำสีเทา
จริงอ่ะ ใช่
bye bye จ้ะโป้
ไม่หนูว่ามันก็ได้นะ
มันไม่ได้
แถไป
ไม่ต้องเสียใจเพราะวันนี้พี่ก็แอบทำมาให้เข้ากับชุดโป้แล้วเหมือนกัน
เฮ้ยแบบทำตอนไหนอ่ะ
นะคะนั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดมากเลยอ่ะถือไปเฮ้ยเท่
น่ารักอะล้อเล่น
เอาเหรอ่
โธ จะเชื่ออีกนี่ค่ะ
ไปนะ
ลองถือดูลองถือดูนี่เข้ากับชุดพอจะเอาไหมเนี่ย
น้ำตาจะไหลเอาเหรอ เอา
มัวแต่กรี๊ดอยู่นั่นน่ะ
อุ้ย
เห็นไหม หมูหนึ่งรอบนี่แหละก็เป็นแบบวิธีการแต่งตัวให้เข้ากับคลาสง่ายๆนะคะ
ค่ะ หนีบยากเหมือนกันเนาะเวลาหนีบลองเต้นก่อน อ้าวล่วงทำไงอ่ะไม่ได้
แกก็ไปเสียบเอาสายนะใส่เข้ามา
ไม่ได้ คิดท่าใหม่ดีกว่าเต้นท่าหนีบ
อะไรอ่ะ โอ้
เดี๋ยวค่อยไปคิดเดี๋ยวค่อยไปคิด
ตายละ ฉันว่าเอาคืนดีกว่า
ดีแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเอาพูดถึงช้อปปิ้งแบบนี้แล้วใช่ไหมแบบถูกๆหนูก็มีมาแนะนำนี่ค่ะ
โอเค อะไรอีกอ่ะ
บางจะแบงกอก <laughs> บางกอกช้อปปิ้งไกด์ค่ะ
พูดมากไปหน่อย
นี่เขาจะมีแหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะแล้วเขาก็มีนี่ค่ะถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะคะสัญลักษณ์ที่เขียนว่า KTB นะคะ
KTB Shop นะคะ
เห็นแล้วเนี่ยเข้าไปเลยค่ะเข้าไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะอย่าลืมพกบัตรนี่ไปด้วย
ค่ะ
แบบนี้นะคะไม่ใช่ใบนี้นะ
เอาหนูว่าใบนี้
<laughs> ไม่ใช่ใบนี้
นึกว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นบัตรจิ๋วได้เลยอ๋อทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
<laughs> ไม่ใช่ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะพกเข้าไปก็จะได้ส่วนลด
ตามที่เขาระบุไว้นะคะอย่างเช่นร้านนี้มีบัตรนี้ได้ 10% ร้านอีกร้านนึงอาจจะได้
ตามที่เขาระบุไว้นะคะ ใช่
20% 25% อะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
Shopping Guide เนี่ยหยิบฟรี
ถูกต้อง
เจอที่ไหนหยิบที่นั่นเราก็จะสามารถว่ารู้ว่าตอนนี้ร้านไหนร่วมรายการอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะแล้วยังมีลุ้นอีกนะคะเป็นคูปองส่วนลดนะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะนี่
ยังมีรถอีกโอ้โห ค่ะ นี่ก็จะมีนี่โลโก้ร้านต่างๆนะคะที่เรารู้จักกันทั้งนั้นเลยก็จะมีส่วนลดนะคะเป็นคูปองส่วนลดถ้าเราเข้าไปร้านไหนก็ลองเปิดดูฉีกไปแล้วก็ให้แล้วก็ใช้ลดได้เลย
ใช่ มีทางร้านอาหาร ค่ะ ใช่เลยแบบนี้แจกฟรีค่ะพร้อมส่วนลดอีกนะคะอย่าลืมนะคะ
นี่ ใช่แล้วนั่นคือ Bangkok Shopping Guide 2013 นี่เองแต่ว่านอกจากหนังสือดีๆ
ใช่แล้วค่ะ
2 เล่มที่วันนี้เรามาแนะนำนะโป้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Shopping Guide หรือ cheeze นะคะเล่มที่
ค่ะ
105 ที่ตอนนี้วางแผงอยู่นะคะเรายังมีหนังสืออีกมากมายนะคะเล่มพิเศษของ
ค่ะ
cheeze เราที่จะมาแนะนำนะคะส่วนเล่มแรกที่เราจะแนะนำเนี่ยเป็นแบบเล่มที่เรียกว่าแบบพลาดไม่ได้สำหรับใครที่ชอบโมเดลและเป็นแฟน
ค่ะ
cheeze ตลอดเวลานะคะเพราะจะมี Special Limited Edition นะคะเป็น The Best of 100 Cheeze Cover Model นั่นเองใครเคยลงป้กมีครบทุกคนไปซื้อมาดูได้สำหรับใครที่ชอบแต่งตัวอย่างโป้เนี่ยเป็นคนชอบ
โอ ใช่
accessory ใช่ไหมอย่างวันนี้มีทั้งแหวนหมวกอะไรเต็มไปหมดเลยรวมถึงกระเป๋าแบบนี้อย่าพลาดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Cheeze Accessory นี้ที่เห็นเป็นเล่มแดงๆแบบนี้ยังมีวางขายอยู่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายดูได้หมดเลย
อืม ถูกต้อง
รวมถึง Looker เล่มพิเศษด้วยเช่นกันนะคะคุณผู้ชายห้ามพลาดเพราะว่าเป็นเล่มที่รวบรวมของวินเทจที่หายากแล้วก็แบบพลาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Looker Vintage นั่นเอง
แถมยังมีโอ้โหอันนี้
เล่มต่อไป ยังไงคะโป้บอกเลยอันเนี้ย
เซ็กซี่มากๆเล่มนี้นะคะเขาบอกว่าเหมาะกับผู้ชายที่ชอบดูไม่เอาดีกว่าไม่พูดละพูดถึงชื่อหนังสือเลยดีกว่า <laughs> Pin Up Girl ค่ะ
อะไร อ่ะ Looker Pin Up Girl ต่อไปนะคะเราจะแนะนำหนังสือที่เอาไว้อ่านเวลาว่างจิบกาแฟไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นพวก Pocket Book จากสำนักพิมพ์เซชิต Publishing มีหลายเล่มด้วยกันนะคะ
ชี Publishing
เล่มแรกที่จะแนะนำนั่นก็คือหนังสือมนุษย์เป็นหนังสือที่รวบรวมบทบรรณาธิการของพี่ปูของเรานั่นเองบอกก่อนนะคะ
มนุษย์ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีมนุษย์2แล้วนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าอะไร
สว
สวยนะคะ
ย
ถ้าใครที่แบบโศกเศร้าเสียใจมีไม่มีกำลังใจจะใช้ชีวิตดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้วอ๋อค่ะ
ก็อ่านสู้เว้ยพี่ปูเซ็นหน้าปกให้เลยนะจ๊ะ
อาบสวย อ๋อใช่แล้วค่ะ
สู้ขึ้นมาอีกครั้งเลยนะคะขายดีมาก
ค่ะ
ต่อไปนะคะอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นแบบเวลาว่างนี่เหมาะมาก เพราะหนังสือชื่อว่า Talking with Sherbet
พกเล็กๆค่ะ
Sherbet เนี่ยก็เป็นนามปากกา
ใช
ของ
่
คอลัมนิสต์สุดโต่งของเราคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากๆนะคะ
ของ ใช่ค่ะ
เป็นแบบเขียนจดหมายตอบทางบ้านบางทีก็กวนบ้างหรือว่าให้สาระบ้างลองอ่านดูเพลินๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วอ่ะยังมีอีกนะคะแนะนำที่ท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างแล้วก็เป็น
อันนี้ใกล้ๆใกล้ๆบ้าน่เราประเทศอะไรใช่
ใช ฮ่องกงฮ่องกง
นะคะเขาก็จะแนะนำที่กินที่เที่ยวที่ดื่มที่ช็อปไว้ครบเลยแบบว่าพกเล่มนี้ไปไปได้ตัวเองไปได้ตัวเองเลยไม่ต้องพึ่งไกด์
ใช่ ใช่
นะคะ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่ง
มีอีกเล่มหนึ่งนะคะเหมาะกับผู้ชายมากๆเลยนะคะเป็นหนังสือนะคะ
นะคะ
A Man Who is not a Simple Man ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็รวบรวมบทสัมภาษณ์ดีๆ
บทสัมภาษณ์
จากผู้ชายแห่งยุคนะคะ มีทั้งวัยรุ่นทั้งรุ่นเดอะโอ้ย
ใช่ เหมาะมากๆ
ชอบหลายคนมากเลยจะบอ่กเล่มเนี้ย
ใช ต้องมีเก็บไว้แล้ว
ใช่ใช้เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการแบบใช้ชีวิต
ใช่
แต่วันนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจไปจากเราไม่มากก็น้อยนะคะแต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ถ้าทุกคนเนี่ยไม่ติดตามใน Facebook
รายการใช่
ใช่
Facebook ของเรานะคะ /cheezetvdiy นะคะเข้าไปดูกันเยอะๆเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆอยากให้ทำอะไรอยากให้ตอบปัญหาอะไรบอกมาค่ะเดี๋ยวเราจัดให้
ใช่หรือว่าที่เราทำกันเนี่ยชอบหรือเปล่าได้ทำกันบ้างไหมหรืออยากจะคุยเรื่องส่วนตัวสัพเพเฮระ
ใช่ ได้หมดได้หมด
อะไร ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
เข้ามากันด้วยละกันที่ Facebook อินสตาแกรมหน่อยไหมอินสตาแกรม
อินสตาแกรมค่ะอินสตาแกรมของเรานะคะอินสตาแกรมของ pipo นะคะ
ส่วนตัว เป็นอะไรอีก ค่ะ
pipo DIY ค่ะและของพี่ tiew
ค่ะของติวติวดิษยาค่ะ เข้าไปเจอกันได้
ใช่ค่ะ
เพราะบางคนอ่ะตอนนี้โป้อาจจะ Facebook เต็ม
ใช
พี่ก็อาจจะแบบเต็มแล้วอะไรแบบนี้ก็มาเจอกันใน
่ เต็มแล้ว
Instagram ดีกว่า
ใช
มาคุยกันได้รวมถึงอย่าลืม
่ ใกล้ชิดขึ้นค่ะ
ใช่นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมรายการของเรา
ได้ ค่ะ ใช่แล้ว
ถ้าเป็นอะไร
ใช่แล้วรายการของเรานะคะ cheezetvdiy ทางช่อง Very True Vision 85
เวลา 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ต้องไปกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมนะคะมีย้อนหลังด้วย YouTube กดเข้าไปดู cheezetvdiy สะกดไง CHEEZE TV DIY DIY by People
It's getting late, I don't wanna get up. It's time to wake up, it's time to come along. And I put on my best dress, say yes to this song. Just turn on your box, I will beg you to you.